กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมมาทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องต่อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะผมยินข่าวว่าถือเลขมาแล้ว3งวดซ้อนครับงวดนี้เป็นงวดที่4ครับบ่รอช้าครับบ่าวแอมเลาะทุ่งบ่รอช้า มาถามน้องต่อครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2566ครับ ฝันว่าถือฟันข้อครับท่านผู้ชมเนาะโอ้เลือดไหลเต็มยาวๆครับสิเป็นเลขเด็ดๆตัวใดเนาะครับเนาะมาถามน้องต่อครับก็นั่งอยู่ข้างรถไถข้างบ้านนี่แหละครับไปรับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับน้องต่อสวัสดีคร
สวัสดีค่ะน้องต่อสัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมโอ้น้องต่อนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ วัยรุ่นครับท่านผู้ชม น้องต่อถือเลขมาแล้วจักงวดก็ครับ
เมื่อกี้ก็3งวดติดเลยครับ
เข้า3งวดติดเนาะ
ครับ อันนี้สิเป็นงวดที่4
งวดที่4 ครับผมโอ้ยบ่าวแอมเลาะทุ่งหูยินข่าวครับบ่พลาดเนาะครับเนาะมาถึงบ้านน้องต่อทันทีครับ
แม่นครับ
ฝันว่าจังไดครับงวดนี้ครับงวดวันที่1นี่เว้าสู่ FC ฟังหนะครับ
<chuckles> มันเป็นกับการฝันไปเที่ยวครับ ผมไปเที่ยวของผมปกตินะครับ แต่ว่า
อืม
ก็เหมือนมีผู้สาวย่างเข้ามาคุยนำ ก็เหมือนคุยกันถูกคอครับประมาณนี้
ครับผม ครับผม
ก็เลยคุยกันไปได้สักพักหนึ่ง ผมก็ เลยว่าขอเฟซ ขอเบอร์ไว้แหน่ เพื่อได้ติดต่อ
ครับ
มันก็นั่งคุยกันไปได้สักพักหนึ่งนะครับ
โอ้ ครับ
ก็ นางก็บอกว่า เออ ขอตัวกลับบ้านก่อน ในความฝันของผมนั่นก็ ฝันอีกกลับบ้านไปเมากลับไปนอน เอ๊ย กลับบ้านไปนอนครับ
ครับผม
กลับไปนอน นอนเสร็จก็เลยทักเฟซคุยกัน โทรหากันบัดนี้ เพิ่นก็บอกว่าตอนแลงๆมาหาแหน่อยู่บ้าน
ครับ
ในความฝันผมก็ เลยว่าเอาไปก็ไป ก็เลยไปถึงก็ขี่รถออกจากบ้านแต่งตัวหยังดีๆไปหาเพิ่น
ครับผม
เพิ่นก็ ว่าเอออยู่บ้านนี้เด้อ ก็เพิ่นก็ส่ง location มาให้ผม ผมก็เลยไปหา
ครับ
ไปหาฮอดเรือนบัดนี้ ก็บ่คิดบ่ฝันนะครับ ในความฝันว่า ผู้บ่าวเขานั่นเอาเฟซทักมาหา
ครับ
บัดนี้ก็เลย ถูกเขาฆ่าตาย ความหมายในความฝันน่ะนะครับ บัดนี้ผมก็เลยคิดว่า เพิ่นน่าสิมาบอกว่า เออ ให้ซื้อพ.ศ. นี้ พ.ศ. เกิดเจ้าของบ่ อายุเจ้าของนี่นะครับแม่
โอ้ฝันว่าอันเขามีแฟนอยู่แล้วผู้สาวนั่นน่ะ
แม่นจ้ะ ครับ แต่ผู้บ่าวเพิ่น
มีผัวอยู่แล้ว
แม่น
โอ้บัดนี้น้องต่อไปเจอสามีเขา
ว่าสามีเขาเอาเฟซเล่นน่ะนะครับ
ครับผม
แบบเอิ้นเราไปในความฝันนะครับ
อืมครับผม
บัดนี้ก็ผมเลยคิดว่ามันน่าสิมาบอกตรงอายุผมมั้งครับ ว่าเพองวดว่างหั้นก็มันก็ผมก็ฝัน3งวดติดก็เป็นทรงๆแบบนี้ล่ะครับ
โอ้คล้ายๆแบบนี้เนาะ
แม่นครับ
เขาเอาหยังล่ะมาฆ่าครับฆ่าน้องต่อนั่น
ตอนนั้นนั่น ก็ไปในความฝันของผมมันก็ยืนท่าเขาอยู่หน้าปากซอย
ครับ
เขาก็ รอบแรกหั้นผมก็บ่จักเขาในความฝันนะ เขาก็ขี่วนไปวนมา บัดนี้สักพักเขาก็มา กับรถกระบะหมู่ กับหยังนี่ล่ะครับสักอย่างหนึ่งบัดนี้ สักพักเพิ่นก็ ลงมาถึงเพิ่นก็กระชากคอเสื้อผมในความฝันนะครับ
ครับผม
ก็เละซัดผมได้หมัดหนึ่งสองหมัดในความฝันบัดนี้ก็หมู่ของ ผู้บ่าวผู้สาวนะครับเพิ่นก็ได้มีดมาเพิ่นก็ได้ฟันหม้องข้อคอผม
ครับผม โอ้ฟันคอเลย
แม่นครับ
อืมครับผม
บัดนี้ฝันว่าหัวหลุดออกบัดนี้ในความฝัน
หัวน้องต่อนี่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ครับผม
เลือดไหลแม่นบ่คะเลือดไหลแตกซะ
เลือด ในความฝันน่ะคือขาดหลุดออกเลยนอนใน
ครับโอ้ครับผม
อ๋อค่ะ
ความฝันเลยนะครับ
อืมสิหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วล่ะเนาะ
น่าจะประมาณนี้ครับน่าเพิ่นจะให้โชคให้ลาภมั้งครับเพราะปกติก็เป็นคนบ่ค่อยฝันนะครับ
สิมีโชคอืม อืมฝันมา3งวดติดต่อกันนี่ฝันคล้ายๆแบบใดครับ
ก็ ความฝันก็มันก็แล้วแต่ความฝันบางเทื่อก็ฝันไปถึงยายยายเขามาบอกบ้าง
อืม
บางเทื่อก็
อืม
พ่อใหญ่ จั่งซี้นะครับเพิ่นมาบอกบางเทื่อก็เพิ่นเอาสร้อยคอมาให้แหน่ว่าเป็นตัวเลขห้อยมาเป็นคอให้เราจั่งซี้นะครับ
โอ้ครับๆที่ฝันเนาะ
แม่นครับแต่ว่าก็เดือนหนึ่งฝันอยู่เทื่อหนึ่งล่ะครับ
ครับ
นานนานเทื่อ
ครับแต่ถูกมาแล้ว3งวด
แม่นครับ
อืมครับผมเอ้าก็ลองเบิ่งไว้เป็นแนวทางคันถ้าซื้อเลขสิซื้อตัวใดล่ะครับน้อง
คันในความคิดผมผมอายุ28ปีเนาะครับผมก็อยากได้82กับพ.ศ.เกิดผม
ครับ
กับ38
พศ38บ่ครับ
แม่นครับ
2538เนาะ
แม่นครับ
โอ้ครับอายุ 28ปี
แล้ว ตายนั่นมันน่าจะเป็น0ผมก็จะบวก0กับพ.ศ.ใส่นะครับ 038
ครับ ตัวใดก่อครับ
038
038
038เนาะ แล้วก็กับ 28
อายุ 28 ปี
แม่นครับ
อืม ตัวฟันหัว ขาดหัวหยังนี่บ่ต้องเอาบ่หรือจั่งใด
ผมว่ามันน่าจะเป็น0เพราะว่าหัวมันก็กลมนะครับ
หัวกลมเนาะหัว 5หัว6ก็ได้เนาะ
แม่น แม่นครับ
อ่ะให้ FC แปลซอยครับท่านผู้ชมเนาะคือว่าน้องต่อเพิ่นมักเลขอายุของเพิ่นแล้วก็พศเกิดเนาะน้องต่อเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
เพราะว่าจะฝันเห็นตัวเจ้าของนะครับ
ครับอืม
อันนี้ก็ หลาย6เดือนแล้วครับเพิ่งฝันเห็นตัวเจ้าของ
อืมครับผมครับผมเนาะ
ครับ
มีหยังเพิ่มเติมอีกครับน้อง
ก็บ่มีหยังหรอกครับอยากให้ท่านผู้ชมก็ช่วยผมแปลนำแหน่ครับผมก็บ่รู้ว่าสิแปลตัวใดนะครับผมก็แปล้บ่แม่นแต่ว่า
โอ ครับผมครับ
มันก็งวดนี้ก็เป็นงวดที่4บ่รู้ว่าจะออกหรือบ่ออกนะครับ
โอ้ครับผมครับผมงวดที่4เนาะ
แม่นครับ
เลขในเสื้อก็งามได้19กับ71 <laughs> อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้อ้าวบ่าวแอมเว้าอันเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆครับเนาะ FC เนาะอ่ะก็ขอขอบคุณน้องต่อหลายๆครับที่ให้แนวทางดีๆเนาะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะน้องต่อขอบคุณค่ะ
เด็ดๆงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2566นี่ครับติดตามไปฝาก FC เป็นงวดแรกครับหูยินข่าวบ่พลาดทันทีเนาะครับเนาะน้องเพิ่นก็อยู่บ้านครับถือว่าเป็นโชควาสนาครับท่านผู้ชม ขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องต่อครับ ขอบคุณที่ไลฟ์ครับน้องต่อสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะน้องัต่อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บครับผมเนาะ เดี๋ยวเบาแอมมาทงสิจดตัวเลขของน้องในไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องต่อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมีโชคมีลาภมาแล้ว3งวดครับงวดนี้เป็นงวดที่4ครับท่านผู้ชมเนาะ เลขพศเกิดครับ2538 38ครับ แล้วก็อายุนี่28 ปีเนาะครับเนาะอายุ 28 ปีครับ เลข 3 ตัวก็คือ 038 038 ครับเพิ่นว่าสิเอา0ใส่ครับท่านผู้ชมเนาะ สิซื้อ38นี่ล่ะเพิ่นว่าคันถ้าตายนี่เป็น0ครับเป็น038ครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2566ครับขอให้มีโชคกับน้องต่อครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าท่านเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมมาทงมีของดีมาฝากเนาะครับเนาะไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ